เอ้า ไปทำอะไรมา ทำไมหัวอยู่ในนั้นอ่ะ ฮะ ดื้อดื้อ เออ <laughs> เอาออกได้ไหม ฮะ ทำไงคราวนี้ทำไงดื้ออะทำไง ทำไง ทำไมมาขอความช่วยเหลือ ทำไง ทำไงแม่บอกแล้วว่าอย่าดื้อ เออแทนที่จะได้ใช้ประโยชน์ เอาหัวเข้าไปในตะกร้ามานี่ มา เดี๋ยวออกให้มานี่ลูก ถุง มานี่ก่อน ด้านนี้ลูกด้านนี้มามามาเดี๋ยวออกให้มา มาก่อนมาก่อนมา เอ้ย ทำไมมันดื้ออย่างนี้เนาะ ขอบคุณครับยัง อ่ะขอบคุณก่อน ขอบคุณแม่กัน ถุง ขอบคุณยังขอบคุณครับ เออทีหลังอย่าดื้อว่านอนสอนง่ายอย่าดื้อนะ เออเก่งมากอย่าดื้อล่ะ ครับขอบคุณครับ อย่าดื้อนะลูกอย่าดื้อนะเออ โซนโซน อย่าไปแกล้งพี่เขาอีกอ่ะ นานนาน ดื้อนะดื้อนะดื้อนะ ดื้อ